First Blood.
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแก๊งแก๊งกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแก๊งแก๊งกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเข้าเป้ามึงเต็มดีกระโดดงามฟาดดาบกู feel เลยเคนจิไอพวกอิจฉากูตบไปตาม beat กระโดดหลบกระสุน skill กูเต็ม10มึงไม่ต้องร้องพวกน้องไม่ต้องหลีก PS เดินมาพวกน้องไม่ต้องกรีดมาคงไม่ต้องร้องกูยิงคมไม่ต้องหลีก Perfect shot ยิงภาคสนามตัวกระจกจะมาเทียบมันไม่มีมาตรฐาน skill play PS กูมันยากจะขวางมึงไม่มีวาสนามเขาจะยากจะถามถ้ามึงอยากเจอมึงก็ลองดู PS กูบังอาจให้มึงตามดูยิงกันอย่างคมให้มึงดูกูเม็ดเดียวพ่อมึงแตกจนมันเป็นรูปืนขึ้นมากาดยิงไอ้พวกปากดีกูยิงมึงดับในเวลานี้พวกกูยิงกันคมจัดแม่งคมสัตว์กระโดดออก ice wall แล้วก็ปาดยิงพวกกูเข้าขาเข้าทุกอย่างที่มึงทำได้แค่เห่ามันจะปากดีไล่เก็บพวกกูมึงก็ตายฟรียิงหัวพวกมึงแตกโดยไม่ปานี Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแก๊งแก๊งกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแก๊งแก๊งกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว
Fuck you bitch call my phone you're my fuck boy เพื่อนบอกกูว่าแม่งจะเอาแต่กูยังใจเย็นกูมาถึงจุดนี้ได้ไงสักไม่วันดูเจอสาวๆยืนอยู่ในผับไอ้สัตว์มึงซักกู
มึงคิดว่าง่ายเหรอ สิ่งที่พวกกูทำมันง่ายเหรอ กูเดินมาถึงสูงสุดของจุดของเบื้องบน แต่กูเห็นมึงทำไม่ได้ มึงเป็นแค่เบี้ยเดี๋ยวกูไล่ไปเลียตีนกูเรียกรถเทศบาลมาเคลียร์ซีน มึงจับมึงเก่งกันจังแต่มึงเกาะกูดังไอ้สัตว์ตลกดีมึงเก่งกันดีนี่ แต่สิ่งที่พวกมึงทำมึงก๊อปปี้มึงลอกกันหมดแต่มึงสดกับกูเหรอตำนานคือกูมึงไม่ดูเหรออยากเป็นกูแต่มึงดูตัวเองสัตว์ที่มึงฟังในนี้มันแค่เพลงสัตว์กูมาถึงจุดนี้แล้วกูสตาร์พอยังเย็ดแม่หน้างงไปถอดกระดองฟัง
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแก๊งแก๊งกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแก๊งแก๊งกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว